สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวบอยจะมา test ปืนสั้นจอห์นวิก Paratactical นั่นเอง ตอนนี้ได้ทำการปรับโหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นลูกเรืองแสงกับแฟลชนะครับ เรามาดูกันว่ายิงจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มยิงกันเลยครับ ตัวนี้ไม่ชนกันนะครับ สามารถใส่กับไฮคาปาหรือว่าก๊อกขนาดที่มันพอดีกันได้ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิววันนี้กับบอยบ้านๆง่ายๆนะสำหรับลูกเรืองแสงบวกกับ Taser Blaster นั่นเองครับ สามารถกับเกลียว WE ได้ ไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ หรือว่าเป็นปืนยาวไฟฟ้าได้เลย เป็นเกลียวซ้ายนะครับ สามารถใส่ได้กับปืนไฟฟ้าทั่วไปเลย ขนาด 14 มิลนั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับ รับชมไปแล้วนะครับกับเจ้าตัวพระเอกจอห์นวิก Paratactical Innovation นะครับ นี่ ยิงดีมากนะครับ ขออนุญาตเคลียร์กระสุนนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ขอยิงเคลียร์ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ